สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้ก็มาพบกับหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วครับ วันนี้ก็เช่นเคยจะมารายงานราคายางพารา ประจำวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อันดับแรกจะพามาดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ เจ็ดสิบสามบาทห้าสิบสตางค์ วันนี้ปรับตัวลดลงมากหน่อยที่ หนึ่ง บาท ราคาท้องถิ่น เจ็ดสิบบาทห้าสิบสตางค์ยางแผ่นดิบคุณภาพดีวันนี้ แปดสิบสองบาทสามสิบเจ็ดสตางค์ ราคาวันนี้ทรงตัวเหมือนกับเมื่อวาน ราคาท้องถิ่น เจ็ดสิบเก้าบาทสามสิบเจ็ดสตางค์ ยางแผ่นรมควันชั้นสามวันนี้ แปดสิบสี่บาทเจ็ดสิบเก้าสตางค์ ปรับตัวลดลงมากหน่อยที่ หนึ่งบาทสิบเก้าสตางค์ ราคาท้องถิ่น แปดสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบเก้าสตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ ห้าสิบเก้าบาทสามสิบเจ็ดสตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา สิบสอง สตางค์ ราคาท้องถิ่น ห้าสิบหกบาทสามสิบเจ็ดสตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สดวันนี้ ยี่สิบเก้าบาทหกสิบเจ็ดสตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ เจ็ด สตางค์ ราคาท้องถิ่น ยี่สิบหกบาทหกสิบเจ็ดสตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พักชั่วโมง สามสิบสองบาทหกสิบหกสตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ แปด สตางค์ ราคาท้องถิ่น ยี่สิบเก้าบาทหกสิบหกสตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค้างคืน สามสิบห้าบาทหกสิบสามสตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ แปด สตางค์ ราคาท้องถิ่น สามสิบสองบาทหกสิบสามสตางค์ และยางก้อนถ้วย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้ สี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบหกสตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา เก้า สตางค์ ราคาท้องถิ่น สามสิบแปดบาทห้าสิบหกสตางค์นั่นเองครับ ราคายางพาราช่วงนี้ก็ยังผันผวนไม่แน่นอนนั่นเองครับ สุดท้ายไปชมการซื้อขายยางพาราต่างประเทศกันเลยครับ